สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtuthailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการปลูกผักบุ้งแบบง่ายๆนะครับ ที่ใครก็ทำได้และโตแบบเสมอแบบนี้เหมือนผมนะครับ และสามารถเก็บไว้กินและก็ขายได้นะครับ วิธีนี้นะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในคลิปนี้เลยนะ ว่าผมทำยังไงนะครับ อันดับแรกให้คุณผู้ชมนะครับ มีพื้นที่ปลูกนะครับ แล้วก็ ขุดดินยกดินขึ้นมาตากหน้าดิน ไว้สัก หนึ่งถึงสองวัน ให้เป็นก้อนๆนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมย่อยดินนะครับ โดยการทุบตีแล้วก็สับอะไรให้มันเป็นละเอียด แล้วก็เกลี่ยขึ้นแปลงแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นแปลงแบบนี้ หลังจากขึ้นแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณผู้ชม เอาน้ำหมักมาราดนะครับ น้ำหมักที่คุณผู้ชมหมักจาก เศษอาหารภายในบ้าน หรือ เอาอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น พวกเศษอาหารเนื้อเน่าอะไร ปลาเน่าน้ำหมักปลาอะไรก็ว่าไปนะครับ เอามาหนึ่งแกลลอนเลยนะ อ่าแล้วก็เอามาใส่บัวรดน้ำขนาดเนี่ยฮะ นี่บัวรดน้ำหนึ่งหนึ่งบัวนะ เป็นบัวขนาดประมาณ ยี่สิบลิตรนะมั้ง นะครับเทใส่ลงไปผสมกับน้ำนะครับ เอาให้ทั่วบัว จากนั้นให้คุณผู้ชมราดดินของคุณผู้ชมเลยนะครับ นี่ราดดินไปเลยฮะ ราดดินไปเลย หรือใครไม่มีปุ๋ยหมักชีวภาพ ให้คุณผู้ชมใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับรองพื้นไปก่อนนะ โดย ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะ หรือ ปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ราดหน้าดินนะครับ ราดผสมเสร็จเรียบร้อยให้คุณผู้ชม ทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งวันให้มันซึมเข้าไปในหน้าดินก็จะได้ปุ๋ยละทีนี้ ดีต่อการเจริญเติบโต จากนั้นให้คุณผู้ชมหาเหล็กนะครับ หาเหล็กหรือไม้ก็ได้ผมใช้เหล็กตัวนี้นะ นี่ ผมก็เอามาจิ้มร่อง อย่างนี้ นี่จิ้ม กดลงไปเป็นร่องเป็นร่องทั้งหมดเพื่อที่จะหยอดเมล็ดนะครับ นี่หยอดเมล็ดผักบุ้งอย่างนี้นะครับ อ่าให้คุณผู้ชมนะครับ หยอดให้หมดเลยนะครับ หยอดเรียงมันเป็นแถวเลยนะครับ เป็นแถวนะครับ อย่าให้มันหนาเกินไปนะ จากนั้นให้คุณผู้ชมเอาฟางนะครับ มาคุม มาคุมให้หนา อย่าให้เห็นหน้าดินนะครับ ไม่ต้องหนามากหรอก แต่ว่าพยายามอย่าให้เห็นหน้าดินให้มันโปร่งๆไว้นะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมรดน้ำเลยครับ เช้าเย็นทุกวัน นี่ฮะ นี่คืออายุแค่สี่วันนะครับ นี่มันก็จะแทงฟางขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เสมอกันอย่างนี้เลยนะ พอผ่านไปอีกประมาณเรารดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่พอมันโตได้ประมาณครึ่งของต้นนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ เอาน้ำหมักมาราดอีกรอบนึงนะครับ หรือปุ๋ย ยูเรียมาโรยนะครับ นี่ แล้วมันก็จะฟูขึ้นเลยครับ เป็นเส้นตรงเลยครับ เป็นป้องตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นี่นี่ เนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เก็บแล้วนะครับ อ่าเนี่ยเคล็ดลับสามนาทีรู้เรื่องครับผม แล้วก็ถอน เอาไปขายเอาไปกินอะไรก็ว่าไปนะ โอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลัง หาวิธีการปลูกผักบุ้งไว้กินไว้ขายนะครับ เอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ คือเดี๋ยวผมอธิบายก่อนทำเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุมเลยเราไม่ได้กลบดินนะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะมาขังที่ร่องนี้นะครับแล้วก็ดินส่วนหนึ่งมันก็จะมากลบเองนะครับ ทำให้บริเวณเนี้ยมันชื้น แล้วก็ทำให้เมล็ดเนี่ยมันงอกได้ดีเวลาเราอบเวลาช่วงกลางวันร้อนๆเนี่ยแดดมันอบฟางเนี่ยฟางมันก็จะอุ่นๆหน้าดินมันก็จะอุ่นๆร้อนๆมันก็ทำให้เมล็ดเจริญได้ดีนะครับ อ่ะลองไปดูนะครับลองไปทำดูนะครับผมเชื่อว่าน่าจะได้แบบผมเนี่ยทุกเจ้าทุกรายเลยนะครับ อ่ะสภาพดินของผมก็ประมาณดิน เนี่ยเป็นร่วนปนทรายนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ไปละ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะอ่าหวังว่ามีประโยชน์นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย หาดูป้องๆนะ สวยปะ นี่ปลูกแบบอินทรีย์เลยนะไม่ฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ